ครูผลลุกขึ้นทันทีไม่ไหวใครด้วยผู้การถึงกับนั่งตะลึงลูกสาวนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกพอครูผลจะออกพ้นประตูผู้การถึงได้เรียกเดี๋ยวครูหยุดก่อน ครูผลชะงักนิดหนึ่งด้วยความเกรงใจแต่แล้วก็ออกประตูไปเลยเมื่อเนติวุฒิว่า คุณพ่อจะเรียกไว้ทำไมอีกไม่ต้องห่วงนะผมขอรับผิดชอบเรื่องนักมวยทั้งหมดเองถ้าคุณพ่อขืนเอาครูผลไว้ค่ายเราจะไม่มีนักมวยเหลืออยู่นะ ทำไมก็มันก็ออกหมดสิคุณพ่อพ่อต้องการให้มันออกอยู่แล้วเพราะมันกำแหงนักจู่ๆจะมาขอขึ้นค่าตัวก็นั่นมันเป็นเพียงแผนแรกที่จะเอาครูผลออกแล้วพ่อเพราะไอ้พวกนั้นมันเคืองครูผลมากที่เอาไอ้เปลียวมาแล้วไม่เหลียวแลพวกมันเลยฝึกก็ไม่ยอมฝึกให้คุณพ่อก็รู้อยู่ว่าตั้งแต่ครูผลอยู่กับเรานักมวยที่อยู่ติดค่ายมันมีบ้างไหมแกเอาแต่อารมณ์ด่าพ่อล่อแม่นักมวยจนเขาทนอยู่ไม่ได้นักมวยเราชุดนี้ล้วนแล้วแต่ฝีมือเข้าขั้นทั้งนั้นถ้าปล่อยให้มันออกไปหมดแล้วคุณพ่อจะหาที่ไหนมาแทนอีกไม่กี่สัปดาห์ก็ต้องขึ้นชกอีกแล้ว ตาเนพูดถูกแม่เห็นด้วยครูผลไม่มีความหมายอะไรหรอกเจ้าเปลียวก็เหมือนกันคุณแสงอย่าลืมเปลียวมันทำให้เราฟื้นตัวผู้การยังมีน้ำใจอยู่บางแต่ก็ต้องชะงักงันเมื่อเมียว่า มันฟลุกหรอกนะคุณคู่ต่อสู้มันประมาทด้วยเพราะเห็นเป็นนักมวยโนเนมถึงยังไงเจ้าเปลียวคนเดียวก็ตั้งคณะนักมวยไม่ได้หรอกเอามันไว้คนอื่นก็ออกหมดให้มันออกทั้งครูทั้งลูกศิษย์ดีแล้วให้ตาเนดูแลแทนตาปักก็พอช่วยได้สบายเพราะเป็นทั้งมวยไทยมวยฝรั่ง นุชนาถทนฟังต่อไปไม่ไหวเพราะมันผิดแผนที่เธอตั้งใจไว้ทั้งหมดที่เธอบอกคุณพ่อว่าถูกเปลียวรังแกนอกจากจะเคืองเขาเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเขาคงรู้กันกับนายปักเลยเจ็บใจที่เขาไม่รักเธอเลยบอกคุณพ่ออย่างนั้นเพื่อให้พ่อไปพูดเป็นการผูกมัดเขาไว้เสียเลยเกือบจะบอกคุณพ่อว่าเสียตัวกับเปลียวด้วยซ้ำไปแต่ยังกระดากใจอยู่แต่เรื่องกลับกลายเป็นเช่นนี้พูดก็พูดไม่ออกจึงผุนผันลุกขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นบนทุ่มตัวลงคว่ำหน้ากับหมอนร้องไห้ดีกว่า ท่านผู้การรักลูกสาวมากกว่าลูกชายมองตามหลังลูกก็ถอนใจเฮือกพึมพำ เฮ้อกลุ่ม ไม่น่ามีเรื่องรุนแรงกันเลยฉันไม่อยากจะเอาเรื่องแล้วเชียว ก็คุณใจดีแบบนี้นะสิผีมันถึงได้เข้าคุณแสงอย่าพูดเลยนะมันใกล้พอกันนั่นแหละพอกันยังไงว่ามาสิไม่อยากพูดต้องพูดอย่ามาทำเป็นกำกวมหาความผิดให้แสงเธอไม่ผิดหรือไงที่ให้ยายนุชเอาอาหารไปให้เจ้าเปลียวนะ่ะผิดด้วยเลยที่ฉันเมตตามันเพราะเห็นว่ามันทำเงินให้คนอื่นมีถมไปทำไมไม่ให้มันเอาไปให้ให้ยายนุชเอาไปเจ้าเปลียวมันก็นึกว่าให้ท่ามันนะสิอย่าสันดานมันเลวเองเรื่องยายนุชนี่คุณอย่ามาว่าฉันแต่ไหนแต่ไรคุณเองนั่นแหละชอบพาแกไปยุ่งไอ้พวกนักมวยนักเหมือนเอาลูกสาวไปล่อพอมีเรื่องเขาจะมาโทษแสงคุณพ่อคุณแม่อย่าโทษกันเลยครับเพราะสันดานไอ้เปลียวมันไม่ดีเองคนอื่นทำไมเขาไม่ระยำเหมือนมันไอ้นี่ผมสงสัยจะมาเหนือเมฆเหนือเมฆยังไงลูก คุณนายแสงซักไซลูกชายคนโปรดแล้วก็ต้องหน้าตื่นไปทั้งผัวทั้งเมียเมื่อลูกชายว่าชุมพลมันกระซิบบอกผมว่าไอ้เปลียวมันเป็นลูกชายนายปั้นกับนางบุญปลูกเจ้าของที่ดินที่คุณวิเชียรติดต่อขอซื้อให้เราปลูกบ้านพักตากอากาศที่ชะอำครับเฮ้ยใช่เหรอตาเน คุณพ่อถามหน้าตื่นคุณแม่ก็พูดเสียงสั่นอีกคน เป็นไปได้เหรอลูกเท่าที่แม่รู้มาในปั้นมีลูกสาวคนเดียวนี่ ไม่คนเดียวหรอกครับไอ้เปลียวเป็นลูกชายคนโตของนายปั้นตอนนั้นมันเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพอาศัยอยู่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์มันจะเรียนต่อพ่อมันเลยจำใจขายที่ให้เราแล้วก็ถูกปล้นฆ่าตายเรียบรอดอยู่แต่ไอ้เปลียวคนเดียวนี่แหละครับ แกทำไมรู้เรื่องไอ้เปลียวละเอียดนัก ผู้การถามลูกชายจ้องหน้าเขม็ง ก็ชุมพลมันบอกผมสิครับทีแรกมันก็ไม่สนใจเปลียวหรอกพอไปเห็นไอ้เปลียวที่สนามมวยเข้ามันถามผมว่าคุณพ่อได้นักมวยคนนี้มาจากไหนผมก็บอกมันมันเลยนึกขึ้นได้ในปั้นมีลูกชายคนชื่อเปลียวต้องเป็นไอ้เปลียวคนนี้แน่ชุมพลเลยเตือนผมให้มาบอกคุณพ่อคุณแม่ระวังตัวเอาไว้บ้างทำไมต้องระวังผู้การถามอ่ะไก่เปลียวมันอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราซื้อที่ดินพ่อมันแล้วให้คนตามไปฆ่าชิงเอาเงินคืนมันก็ได้นะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันพ่อก็ลืมซักไซไล่เลียงครูผลกับนายเพชรว่ามันเป็นใครเพราะคิดว่าคงเป็นลูกหลานนายเพชรเพื่อนครูผลเสียดายจริงๆที่มันหนีไปซะแล้ว <laughs> ยิ่งจะเสียดายมันอีกเหรอมันไปเสียได้ก็ดีแล้วนี่ คุณนายพูดค้อนๆสามีผู้การก็พูดด้วยท่าทางใช้ความคิดอย่างหนัก มันจะไม่ดีนะสิแบบนี้เจ้าเปลียวต้องเข้าใจเราผิดแน่มันถึงได้มาอยู่กับเราเพื่อหาทางแก้แค้นเราก็เราไม่ได้ไปทำอะไรมัน ผมพูดคุณก็ไม่ฟังมันเข้าใจผิดถ้ามันอยู่ผมจะพูดกับมันให้เข้าใจถูกต้องปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้อันตรายฉันต้องพูดกับนายเพชรและครูผลหน่อย ท่านผู้การลุกขึ้นแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะรถสองแถวที่มาขนของพุ่งปราดออกจากประตูกำแพงตึกไปเสียแล้วเนติวุฒิก็เลยว่าไม่สำคัญหรอกครับคุณพ่อผมสั่งนักมวยเราทุกคนคอยระวังอยู่แล้วชุมพลมันเป็นคนเมืองเพชรพ่อมันลูกน้องมากมายผมจะบอกให้มันคอยดูความเคลื่อนไหวในเพชรกับไอ้เปลียวไว้ด้วยครับ ไอ้เปลียวไปโคราชมันก็ต้องกลับบ้านมันครับเพื่อความปลอดภัยผมจะให้กระทิงโทนที่บ้านมันอยู่โคราชเหมือนกันตามไปเก็บเสียเลยยังได้พ่อไม่อยากให้รุนแรงถึงเพียงนั้นตาเนเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มันจะใหญ่สักแค่ไหนให้รู้ไปสิมันคิดเล่นงานเราแล้วก็จัดการมันก่อนเสร็จก็สิ้นเรื่องจะได้ไม่ต้องคอยระวังตัวให้โรคประสาทกิน คุณนายว่าเลยถูกผู้การตำหนิเสียงคุณ คุณก็พูดแบบนี้เดี๋ยวตาเนไปเล่นงานเขาเข้าจริงๆก็ยุ่งตายห่าไม่เข้าท่างั้นจะเอายังไงก็ว่าไปเถอะฉันไปธุระของฉันแล้วคุณแม่จะไปไหนครับเอาเงินไปใช้หนี้เขานะสิเดี๋ยวคุณปลีเขาจะหาว่าแม่เบี้ยวมีเงินแล้วไม่ใช้เขาพูดพลางลุกขึ้นลูกชายรีบลุกมากอดแขนท่าทางออเซาะ แล้วเรื่องของผมคุณแม่จะพูดให้ผมเมื่อไหร่ล่ะครับบางทีแม่จะทาบทามวันนี้เลยจ้ะแต่ก็ต้องดูจังหวะก่อนแกจะไปกับแม่ไหมล่ะผมไม่กล้าครับกลัวผิดหวังหรือไงผมเชื่อมือคุณแม่ฮะขั้นนี้แล้วไม่มีทางผิดหวังหรอกผมไปด้วยก็ได้ คุณนายแสงระวีหัวเราะเราขึ้นไปแต่งตัวลูกชายทำท่าจะตามไปด้วยแต่ก็นั่งลงตามเดิมเมื่อคุณพ่อว่าแกอย่าเพิ่งไปยังพูดกับพ่อไม่รู้เรื่องเลย เรื่องไอ้เปรี้ยวคุณพ่อไม่ต้องห่วงครับผมจัดการเองจัดการยังไงฉันไม่ต้องการให้แกไปฆ่ามันนะแล้วจะให้ทำยังไงครับขอให้ระวังเท่านั้นถ้ามีโอกาสพ่อจะพูดกับมันเองก็ได้ครับแล้วถ้ามันไม่ยอมเชื่อคุณพ่อนั่นเอาไว้ทีหลังเราเรื่องนักมวยแกรับรองแน่นะจะคุมได้ไม่ต้องห่วงครับว่าแต่คุณพ่อจะให้แก้มือกับเขาเมื่อไหร่เท่านั้นแหละเดี๋ยวพ่อเจรจากับเขาให้แน่นอนอีกทีเย็นนี้จะเลี้ยงพรรคพวกด้วยแต่ก็คงไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นนโยบายทางสนามที่เขาต้องการให้มีการยกทีมพิสูจน์ฝีมือกันอยู่แล้วทุกภาคโดยทีมมวยกรุงเทพเป็นตัวยืน ตัวยืนยังไงครับก็ทีมเราเริ่มก่อนคราวนี้ถือว่าแพ้คะแนนรวมทางสนามก็วางกฎเอาไว้ว่าจะให้มีการแก้มืออีกครั้งถ้าเราแพ้อีกก็หมดสิทธิ์ไปชิงกับทีมอื่นถ้าชนะก็เป็นตัวยืนต่อไปแล้วจะได้ไปเจอกับใครครับอีสาน งั้นคุณพ่อซื้อขนมกินเชื่อเขาก่อนเลยครับศึกแก้มือเราชนะแน่แกมั่นใจครับคราวที่แล้วนี่ถ้านักมวยเราไม่เกลียดครูผลแล้วหมั่นไส้เปลียวชนะกลาวลูดหมดแล้วครับนักมวยเราเหนือชั้นกว่าเขาอยู่แล้วแกอย่าประมาทตาเนของพันนี้มันไม่แน่หรอกมันฝึกฝนกันได้เขาชนะไปก็รู้ตัวว่าต้องให้เราแก้มือเขาก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีคราวนี้พ่อเล่นกับเสี่ยยงเขาหนักคราวหน้าก็ต้องหนักอีกถ้าพลาดจะหมดตัวคุณพ่อไม่ต้องกลัวครับไปเซ็นสัญญากับเขาได้เลยผมจะเรียกตัวนักมวยเข้าค่ายทันทีเมื่อกำหนดวันชกแน่นอนเจ้าปักมันก็อยากแสดงฝีมืออยู่แล้วเพื่อจะชิงแชมป์ภาคให้ได้คราวนี้มันต้องชนะยังไม่มีปัญหาจะมีปัญหาก็เรื่องเงินเท่านั้นแหละครับเพราะคุณพ่อยังไม่ได้จ่ายเฮ้ยพ่อจ่ายมันหมดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานจ่ายมันแต่ผมยังครับ ชายหนุ่มแบมือพูดหัวเราะหัวเราะแม่แกจ่ายให้แล้วนี่ว่านั่นมันคนละส่วนกันครับคุณพ่อในฐานะที่ผมเป็นทั้งผู้จัดการค่ายเป็นทั้งครูฝึกสอนนักมวยคุณพ่อต้องเปย์งามๆหน่อยเท่าไหร่ขอเบิกงวดแรก 20,000 ฮะจะมากไปเจ้าเนไม่มากหรอกพ่อผมว่ายังน้อยไปสิอีกผมต้องปรับปรุงค่ายอีกหลายอย่างแล้วเมื่อวานนี้คุณพ่อก็จ่ายให้พวกนั้นมันน้อยไปผมต้องเอาไปจ่ายเพิ่มให้มันเพื่อเป็นกำลังใจสู้ศึกแก้มือเต็มที่เงินดีงานดีครับคุณพ่อเราจะหานักมวยใหม่มันก็ไม่ทันต้องลงทุนมากกว่านี้อีกหลายเท่านักเอาแกไม่ต้องพูดมากไปเบิกจากยายนุชได้ขอบคุณนะ เนติวุฒิยกมือไหว้คุณพ่อแล้วรีบขึ้นไปหาน้องสาวทันทีเสียงพูดกันเอะอะเพราะน้องสาวจะไม่ยอมจ่ายให้แต่คุณแม่บอกให้จ่ายเพราะคุณพ่อสั่งเลยเงียบกันไปครู่ต่อมาสองแม่ลูกก็ออกจากบ้านไปด้วยกัน ผู้การอนบถอนใจลึกอย่างหนักใจในความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ตกอยู่ในลักษณะจมไม่ลงยิ่งแก่ยิ่งพันเป็นปมหนักขึ้นอะไรทำนองนั้นเพราะมันเป็นการแก้จากปมเล็กๆด้วยวิธีผูกให้มันเป็นปมใหญ่ขึ้น เป็นหนี้เขานิดหน่อยก็ไปหาหนี้ก้อนใหญ่มาหวังว่าจะใช้หนี้เล็กๆน้อยๆให้หมดไปเสียทีหนี้เล็กน้อยหมดแต่หนี้ก้อนใหญ่ขึ้นมาแทนที่ปัญหาในครอบครัวแก้ไม่ได้ก็หาญจะเข้าไปแก้ปัญหาระดับชาติเมื่อพลาดอาการมันก็ทรุดหนักลงไปอีก เขาไม่โทษลูกเมียหรอกเพราะตัวเองก็ไม่อยากจะโทษด้วยเพราะคิดว่ายังไม่เป็นทีของเขามากกว่าลูกเมียก็พยายามหาทางช่วยโดยวิธีรวบรัดอยู่แล้วถ้าลูกชายแต่งงานกับลูกสาวอดีตรัฐมนตรีเพื่อนร่วมรุ่นเสียได้ก็จะเป็นทางยกระดับฐานะครอบครัวได้อีกทางหนึ่งเพราะเพื่อนร่ำรวยมหาศาลมีลูกสาวคนเดียวเงินทองจะไปไหนเสียเขาเชื่อในความสามารถของเมียเสียด้วย ส่วนลูกสาวเขาอยากให้แต่งงานกับลูกชายนายวิเชียรเพื่อนรักนักการเมืองที่ต้องการมาเป็นทองแผ่นเดียวกันเพราะมันคิดว่าเขาคงร่ำรวยซึ่งช่วยไม่ได้ต่างคนต่างทำฟอร์มใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ซึ่งเขาก็หวังว่าจะพลัดจับผลูเพื่อนได้เป็นใหญ่ขึ้นมาจะได้พึ่งพาอาศัยกันดึงให้เขากลับเข้ารับราชการอีกสักครั้งไม่หวังจะเป็นใหญ่เป็นโตในทางการเมืองขอกลับเข้ารับราชการเป็นใหญ่เป็นโตในกรมตำรวจก็พอไม่หวังทางนายโอภาสเพราะรู้ว่าเพื่อนไม่เล่นการเมืองอีกแล้วแต่เขาก็ไม่กล้าบังคับลูกสาวเพราะรักและเกรงใจลูกมากใจเขาเองก็ไม่ค่อยชอบเจ้าชุมพลลูกชายเพื่อนด้วยเพราะมันไม่เอาถ่าน ผู้การอนบนึกเสียดายเปรียวอยู่ไม่น้อยทีเดียวเพราะตั้งความหวังเอาไว้ว่าจะปั้นเด็กหนุ่มคนนี้ให้เป็นแชมป์โลกให้ได้และเชื่อว่าจะเป็นไปได้โดยไม่ยากด้วยเขาจึงไม่ถือโกรธเมื่อลูกสาวบอกว่าถูกเปรียวล่วงเกินเอาเพียงแต่ทำท่าไปอย่างนั้นเองลูกสาวเขาเป็นเมียแชมป์โลกก็ไม่เลวนักหรอกแต่พอรู้ว่าเจ้าเปลียวเป็นใครก็ชักหนักใจคงเจอเปลียวมันอีกนะถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเราก็เห็นจะเอามันไว้ไม่ได้เหมือนกัน คุณหญิงขาคุณนายมาหาค่ะ ลูกสาวนายเพชรเข้ามาบอกคุณปรียาที่นั่งคุยอยู่กับลูกสาวในห้องนั่งเล่นของตึกหลังใหญ่ที่ถนนลาดพร้าวกทมนั่นเสียงอ่อนเสียงหวานทำให้สองแม่ลูกหัวเราะกันแล้วแม่ก็ถามเด็กสาว ใครสอนให้หนูเรียกฉันว่าคุณหญิงยายอำ อำได้ยินเขาเรียกกันอย่างนั้นเมื่อตะกี้พ่อก็มาเตือนไว้พูดจาให้ดีค่ะสำหรับหนูเรียกฉันว่าคุณอาก็แล้วกันเพราะฉันถือว่าหนูเป็นหลานฉันคุณนายที่ไหนมาคุณนายแสงแดดค่ะอ๋อคุณนายแสงระวีหนูไปเรียกเขาอย่างนั้นเขาได้ยินจะถูกด่าเขามาคนเดียวเหรอสองคนกับลูกชายค่ะแต่นายเนอยู่ในรถคุณนายแสงแดดเอ้ยแสงระวีขึ้นมาคนเดียวค่ะอำเลยเชิญให้นั่งในห้องรับแขกก่อนเขาจะขึ้นไปคุยกับคุณอาในห้องนอนเลยค่ะอำต้องบอกว่าคุณอาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องไปดูก่อนเขาเลยยอมนั่งเอ๊ะแม่นี่ชักวุ่นวายใหญ่อำเหรอคะถามหน้าสลดเพราะคิดว่าถูกตำหนิ คุณนายแสงแดดของหนูจ้าไม่ใช่หนูโอออกไปคุยกับเขาไหมออกไปกับแม่หันไปชวนลูกสาวแล้วก็หัวเราะไม่เห็นลูกทำจมูกย่นรีบปฏิเสธทันที โอไม่ไปหรอกคุณแม่ไปคนเดียวเถอะขี้เกียจรำคาญหูคงไม่พ้นเรื่องครูผลกับเปรียวหรอกแต่คุณแม่อย่าบอกว่าโออยู่ก็แล้วกันแล้วก็รีบๆไล่ให้ออกไปจากบ้านเสียไวๆก็ดีนะคะพูดเขานะแม่จะไล่เขาได้ยังไงคุณปรียาพูดยิ้มยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วออกจากห้องนั่งเล่นไปอัมพาอยากรู้ว่าคุณแสงระวีจะว่ายังไงจะพูดถึงพี่เปลียวบ้างหรือไม่เลยตามออกไปคอยรับใช้แทนคนรับใช้โอปอกลัวคุณนายแสงระวีจะถือสนิทชวนคุณแม่เข้ามาคุยในห้องนั่งเล่นเลยรีบลงไปที่เรือนต้นไม้หลังตึกซึ่งคุณพ่อได้ว่านมาจากครูผลหลายต้นให้นายปานซึ่งครูผลฝากให้อยู่ด้วยช่วยยกเข้าไปแล้วก็คลุกกันอยู่ในนั้นครูผลกับลุงเพชรแกแวะมาลาแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังคุณพ่อเลยชวนให้ครูผลอยู่เมื่อรู้ว่าแกชอบต้นไม้แต่ครูผลขอไปอยู่กับลุงเพชรเพราะเกรงว่าผู้การอนบจะผิดใจกับคุณพ่อเพราะเขาไล่แล้วคุณพ่อรับเอาไว้คุณพ่ออยากได้คนดูแลต้นไม้ครูผลเลยให้เจ้าปานหลานชายอยู่แทนรับรองว่าเด็กหนุ่มรุ่นน้องโอปอที่สงสัยจะปีเดียวกับอัมพานั้นจะรับใช้คุณพ่อเรื่องต้นไม้ได้ดีกว่าแกเสียอีกเพราะขยันขันแข็งและรักต้นไม้เหมือนกันคุณพ่อเลยตกลง คุณปรียาออกมาที่ห้องรับแขกคุณนายแสงเห็นเขาก็ทักทายเสียงแจ๋วคว้าแขนไปนั่งที่โซฟาตัวยาวด้วยกันทำอย่างกับเป็นเจ้าของบ้านเสียเองปรีจ๋าเรามาตามสัญญาแล้วจ้าสัญญาเรื่องอะไรแสง ลืมไปได้สิก็ดีคนมีเงินมักเป็นอย่างนี้แหละไอ้เราหรือก็ร้อนใจดังไฟจุดเราเอาเงินมาคืนจ้านึกว่าอะไรทำไมรีบร้อนนักล่ะมีมันก็ต้องรีบคืนเสียก่อนเดือดร้อนอีกจะได้มายืมได้อีกไงคงรวยมาหลายอาสินะงวดนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก 2-3 ล้านเท่านั้นมากไปปรีความจริงถ้าเรามีเงินมากคงได้เป็นล้านเหมือนกันแต่เงินน้อยก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าเปลียวมันจะชนะด้วยเลยไม่กล้าเสี่ยงคุณนบสิจับเสือมือเปล่าได้มาอื้อซ่าเอาปรีเอาคืนไปก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนใจไปเล่นไพ่ซะหมด รีบเปิดกระเป๋าถือใบใหญ่หยิบแบงค์ใหม่เอี่ยมออกมาให้ปึกหนึ่งเอามากองไว้บนโต๊ะเจ้าของเงินก็ยังใจดีบอกกับเพื่อน ถ้ายังจำเป็นต้องใช้ยังไม่ต้องคืนก็ได้นะแสงเอาไว้เถอะนะเราติดขัดนิดหน่อยเท่านั้นตอนนี้สบายแล้วที่ออกปากกับปรีเพราะไม่ต้องการให้คนอื่นเขารู้คนสมัยนี้มันชอบดูถูกกันปรีไปเก็บนะงั้นคอยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะเอาแหวนมาคืนให้ คุณปรียาหยิบเงินขึ้นไปบนห้องส่วนตัวสักครู่ก็กลับลงมาพร้อมกล่องเพชรส่งให้เพื่อนร่วมรุ่นพลางว่า ตรวจดูเสียแสงไม่จำเป็นใจเราไม่อยากเอาคืนไปเลยทำไมล่ะอยากจะหามอบไว้ให้ยายโอเลยถ้าปรีไม่ขัดข้องนะตาเนอ้อนวอนเราจนเรารำคาญแล้วรู้ไหมคุณปรียาหัวเราะเพราะนึกขำที่เพื่อนขอลูกสาวเอาง่ายๆยายอำกำลังจะเอาน้ำเย็นมาให้แทบทำถาดหลุดมือเพราะนึกไม่ถึงว่าเขาจะขอลูกสาวกันง่ายแบบนี้ค่อยๆประคองมาตั้งบนโต๊ะรับแขกแล้วถอยออกไปแอบฟังที่ห้องติดๆกัน ว่าไงปรีพอให้คำตอบได้หรือยังยายโอยังเรียนอยู่นี่ เราก็บอกตาเนอย่างนั้นเหมือนกันแต่เพราะนั่นก็ว่ามั่นไว้ก่อนก็ได้เรื่องนี้เราต้องปรึกษาหารือกับคุณพ่อและเจ้าตัวเขาก่อนแสงแล้วปรึกษาเมื่อไหร่เรายังไม่รู้เลยต้องดูจังหวะให้ดีเสียก่อนแต่เราคิดว่าเรื่องมั่นไว้ก่อนจะไม่สำเร็จหรอกทำไมล่ะคุณพาดเขาเคยพูดกับเราเขาไม่เห็นด้วยเลยที่พ่อแม่มั่นลูกเอาไว้นานๆไม่เห็นจะเสียหายอะไรดีซะอีกเด็กมันได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันรู้จักกันธรรมดาก็เรียนรู้นิสัยกันได้ไม่จำเป็นต้องมีอะไรผูกมัดนี่คุณพ่อเขาว่าอย่างนั้นนะ ปลีพยายามพูดกับคุณพาดหน่อยสิคนของฉันแกรักยายโอเหลือเกินแกกลัวจะมีใครชิงเอาไปเสียก่อนลูกเราไม่สนใจเรื่องพรรค์นี้หรอกแกต้องการเรียนคุณปรียาชักเสียงหนักขึ้นคงไม่พอใจคำพูดเพื่อนเท่าไหร่แต่เพราะความเป็นผู้ดีจึงไม่เอะอะเอาคุณนายแสงแดดของยายอำก็ยังพร่ำต่อยายโอไม่สนแต่ผู้ชายมันสนนะปรีเพราะยายโอสวยมากคนอื่นคงไม่เท่าไหร่หรอกฉันกลัวเจ้าเปลียวคนเดียวเท่านั้นแหละมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าเปลียวด้วยปรีคงไม่รู้เจ้าเปลียวมันหลงรักยายโอมากใครบอกแสงตาเนนะสิที่ตาเนเร่งรัดให้มามั่นยายโอก็เพราะกลัวคุณพาจะอุปการะเจ้าเปลียวส่งเสียมันเล่าเรียนและที่สุดมันสนองพระคุณเข้าให้ไอ้หมอนี่ท่าทางมันบ้าผู้หญิงเสียด้วยฉันเห็นท่าไม่ดีกลัวมันมาวุ่นวายกับยายนุชของฉันเข้าเลยไล่มันออกจากบ้านทั้งครูผลด้วยเรารู้แล้วใครมาบอกล่ะครูผลแกมาลาเมื่อสักครู่ใหญ่นี่เองทำไมต้องมาลาปรีด้วยไม่เห็นเกี่ยวกันเลยลุงเพชรแกจะกลับบ้านก็เลยต้องมาบอกให้รู้ครูผลเลยมาด้วยกันงั้นปรีก็รู้เรื่องเจ้าเปลียวมันทำระยำหมดแล้วสิ เราไม่ได้คุยกับครูผลหรอกคุณพาดเขาคุยกันอยู่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นเขาจะคุยอะไรกันบ้างเราไม่ได้สนใจ ปลีต้องสนใจและรับรู้เอาไว้บ้างอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนักฉันเอาเจ้าเปลียวไปอยู่2 วัน 2 คืนเท่านั้นมันยังกล้ารังแกยายนุชได้เจ็บใจที่มันหนีไปซะก่อนไม่อย่างนั้นฉันเอามันเข้าคุกแน่ทำไมมันถึงรังแกเอาได้ล่ะอยู่ในบ้านยายนุชออกไปเดินเล่นตอนเช้ามืดสิไอเด็กระยำนั่นเลยลวนลามเอาดีนะยายนุชเป็นมวยช่วยตัวเองมาได้พอมาบอกคุณพ่อให้ไปเล่นงานมันไอ้เปลียวก็เพ่นหนีไปเสร็จแล้วแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจให้เขาจัดการคุณนพไม่อยากเอาเรื่องสิเพราะเกรงจะเสียชื่อเสียงฉันเลยไล่ครูผลเสียเลยเพราะมันต้องยุยงส่งเสริมกันไม่อย่างนั้นเด็กมันไม่กล้าถึงเพียงนั้นหรอกเพราะมันออกจากบ้านกันหมดฉันนึกขึ้นมาได้ว่ามันจะมาอาศัยปลีอยู่เลยรีบมาบอกนี่แหละขอบใจที่เป็นห่วงนะเรามันเพื่อนฝูงกันปลีมีอะไรก็ต้องห่วงใยกันเป็นธรรมดาที่เราอยากให้ตาเนมั่นกับยายโอเสียก่อนก็เพราะเป็นห่วงจะได้ให้ตาเนมาคอยรับส่งยายโอไปมหาลัยป้องกันไม่ให้เจ้าเปลียวมันมาแกล้งมันคงไม่กล้าหรอกไม่แน่นะปลีมันรักยายโอมากมันอ่านมาฉุดออกไปก็ได้ไอ้ครูผลมันว่าไอ้เปลียวไปฝึกมวยที่โคราชเราไม่เชื่อมันหรอกมันอยู่ในกรุงเทพนี่แหละมันบ้าผู้หญิงควรระวังเอาไว้ให้มากคุณพาดเขาไปส่งยายโอทุกวันเราก็เลยไปทำงานที่บริษัทเย็นค่ำก็ไปรับเองคงไม่มีอะไรหรอกอย่าประมาทนะปลีลูกสาวในเพชรก็มาอยู่ที่นี่ไอ้เปลียวมันแอบมาหากันก็ได้นางเด็กอำท่าทางก็ใช่ย่อยอาจเป็นนางนกต่อให้ไอ้เปลียวก็ได้ ถ้าเป็นที่ชะอำนางนกต่อที่คุณนายแสงว่าต้องถลาออกมาตบปากคุณนายเสร็จแล้วแต่มาอยู่ที่นี่มันจนใจต้องยืนกัดริมฝีปากฟังต่อไป ยายอำคงไม่มีอะไรหรอกปลีรู้ได้ยังไงเราสงสัยไอ้เปลียวกับนางเด็กอำจะเป็นแฟนกันด้วยซ้ำเห็นมันสนิทสนมกันมาก แกเป็นญาติกันใครบอกปลีเรารู้ว่าไอ้เปลียวมันเป็นลูกนายปั้นเจ้าของที่ดินที่เราซื้อมาปลูกบ้านพักตากอากาศที่ชะอำนายปั้นไม่ได้เป็นญาติกับนายเพชรแต่ชอบพอกันเพราะพ่อมันถูกฆ่าตายไอ้เปลียวไม่มีที่อยู่เลยมาอาศัยนายเพชรอยู่ แสงรู้ดีมากนี่เราก็ไม่รู้หรอกทีแรกตาเนสิแกเป็นห่วงยายโอมากเลยให้เพื่อนที่เป็นคนเพชรบุรีสืบประวัติไอ้เปลียวดูเลยรู้กันนี่คุณพาดคงไม่รู้สินะจึงได้คิดอุปถัมภ์ค้ำชูไอ้เปลียวไม่เป็นไรเราจะบอกเขาเองและอย่าลืมปรึกษาเรื่องเด็กๆเราด้วยล่ะ เราเห็นต้องกลับละปลีไปเที่ยวกันไหมจะไปไหนบ้านคุณวิเชียรคุณเพ็ญพักปลีก็รู้จักนี่นาที่นั่นเขาญาติมิตรกันทุกวันปลอดภัยไร้กังวล <laughs> คุณปรียารีบปฏิเสธทันทีแสงอย่ามาชวนเลยเราไม่ไปด้วยหรอกอ้าวก็เห็นชอบนานๆทีเฉพาะพักผ่อนเท่านั้นแสงไปคนเดียวเถอะกลัวคุณพาดจะเอ็ดเอาใช่ไหม เราไม่ชอบด้วยแล้วนี่คุณพาดกับยายโอไปไหนอ๋อคงทำงานกับไปเรียนสินะถามเองตอบเองแล้วหยิบกล่องเพชรใส่กระเป๋าถือพางลุกขึ้นคุณปรียาก็ลุกขึ้นเดินไปส่งที่ประตูห้องรับแขกก่อนจากกันคุณนายแสงระวียังถามแล้วเมื่อไหร่ปรีจะให้เรามาฟังผลการปรึกษาหารือกับคุณพาดใจเย็นๆเดี๋ยวเราบอกเองอย่าให้เย็นมากนักนะตาเนมันจะกุ้มใจตายเสียก่อน คุณนายแสงระวีพูดแล้วหัวเราะฮือๆก่อนผ่าไปขึ้นรถที่ลูกชายเอามาจอดอยู่หน้าตึกพอคุณแม่ขึ้นนั่งรถก็ออกทันทีคุณแม่จะไปไหนต่อไม่ต้องถามเพราะรู้กันอยู่แล้วจึงรีบถามเรื่องของตัวเอง เป็นไงครับคุณแม่เรียบร้อยใช่ไหมครับเขายังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่จ้ะขอเวลาปรึกษาคุณพาดและเจ้าตัวเขาก่อนแบบนี้ผมว่าไม่มีทางสำเร็จแน่อย่าใจร้อนสิลูกของพันนี้มันต้องใจเย็นไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครจะมาแย่งคนอื่นผมก็ไม่กลัวหรอกครับกลัวไอ้เปลียวคนเดียวเพราะรู้สึกคุณโอจะสนใจมันเป็นพิเศษไม่ต้องกลัวแม่กันเอาไว้หมดแล้วโดยเฉพาะไอ้เปลียวกันยังไงฮะก็บอกคุณปลีให้เขารู้ว่ามันเป็นคนไว้ใจไม่ได้สิเขาก็รับปากกับแม่ว่าจะระวังผมดูท่าเห็นจะระวังยากครับเพราะคนของไอ้เปลียวมันเข้าไปอยู่ในบ้านโอปออย่างนั้นนางเด็กอำนั้นคนเดียวไม่มีพิษสงอะไรหรอกน่าใครบอกคุณแม่ว่านางอำอยู่คนเดียวไอ้ปานก็อยู่ครับฮะจริงเหรอครับผมเห็นมันหลบแวบเข้าไปในเรือนต้นไม้หลังตึกเมื่อตอนเรามาถึงครับคุณลุงพาดคงอยู่ในนั้นด้วยเพราะรถสองคันจอดในโรงรถอ้าวงั้นแม่ปลีก็โกหกแม่นะสิเขาบอกไม่อยู่เหรอครับเขาพูดให้แม่เข้าใจอย่างนั้นแบบนี้เห็นคบกันไม่ได้เสร็จแล้วแสดงว่าเขาต้องเชื่อครูผลกับไอ้เปลียวมากกว่าแม่คุณนายพูดเสียงขุ่นแน่ละครับไก่แก่เพชรเป็นคนของเขานี่ผมว่าไอ้แก่เพชรกับไอ้เปลียวต้องวางแผนเล่นงานเราแน่คุณแม่งั้นจะเอามันไว้ทำไมล่ะเดี๋ยวผมปรึกษาหารือกับชุมพลมันอีกทีครับแล้วจะส่งคนไปเก็บไอ้เปลียวเลยไอ้นี่เอาไว้ไม่ได้แล้วมันจะไปโคราชหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่สงสัยว่ามันจะหลบอยู่แถวนี้มากกว่านะลูกเดี๋ยวก็รู้ว่ามันไปหลบอยู่ที่ไหนครับ